เปิดดวงราศีและลัคนาราศีกันนะครับในเดือนเมษายน 2568 ชาวราศีกันหรือลัคนากันนะครับผมแม่นี่ก็ราศีกันนะเป็นราศีที่ตอนนี้ก็ โดนนะฮะราหู <laughs> เล็งดวงชะตา นะครับแล้วก็ โดนคราดนะโดนคราดและ เขาเรียกว่าสุริยคราสหรือว่าสุริยุปราคานี่แหละ สุริยคราสรอบนี้นะครับหรือว่าในทางโหรเนี่ยบางท่านจะเรียกว่าราหูอมอาทิตย์นะ ซึ่งจริงๆก็มันเป็นคำเปรียบเปรยเนาะ จริงๆก็คือเงาของโลก และเงาของดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์นะครับเราก็จะเรียกกันว่าสุริยคราสนะ ซึ่งจะกินเวลาเนี่ยประมาณสัก 7-8 วันอยู่นะรอบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย มันต้องระวังอะไรนะครับโอ้โหราศีกันนะหนึ่งระวังเรื่องของคู่ครองก่อนนะครับระวังเรื่องของคู่ครองคนรักนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับบางทีจะมีปัญหาเนาะ ปัญหาอะไรเนี่ยไม่ขอพูดแล้วกันว่าบางทีเนี่ยปัญหาของแต่ละครอบครัวเนี่ยมีหลายรูปแบบ <laughs> แต่ว่าจะมีปัญหามีอะไรที่มันแบบ ติดขัดละกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่นะครับ นะอย่างที่สองนะครับสิ่งที่จะมีปัญหานะครับก็คือ เกี่ยวกับ ในเรื่อง ของ สุขภาพ <laughs> สุขภาพนะครับก็คือ ชาวราศีกันเนาะเรื่องราหูเล็งอยู่แล้ว เรื่องสุขภาพเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะครับก็คือระบบภายในตับไตไส้พุงนะ ภายในตับไตไส้พุงคนที่ดื่มนะครับคนที่ดื่มเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์มากกว่าคนที่ไม่ดื่ม ก็คือว่า อาจจะแบบ มี side effect ที่แบบรุนแรงกว่าเอางี้แล้วกัน อาจจะเมาเยอะกว่า <laughs> หรือกินแล้วไม่เมาเหมือนคอทองแดงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เข้าไปสะสมในร่างกายเยอะเกิดเป็นพิษ นะครับต้องบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปเนี่ยมันเป็นพิษนะ แต่ว่าที่เรา ไม่เป็นอะไรเนี่ย ก็เพราะว่าร่างกายเนี่ยขับออกนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณดื่มเข้าไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยร่างกายขับออกไม่ทันเนี่ยก็เกิดอาการเป็นไงเมาแห้งนะปวดเนื้อปวดตัว ผะอืดผะอมอ้วกนะร่างกายขับออกนี่แหละ ก็คือมันเป็นพิษนะ ก็ ถ้าเกิดคุณเลี่ยงไม่ได้จริงต้องดื่มก็จิบๆเล็กๆน้อยๆดื่มเอาสังคมพอนะครับแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยลดละเลยเลิกเลยก็ดีนะครับ และช่วงที่เกิดคราดเนี่ยนะครับประมาณวีคแรกของเดือนเนี่ยถ้างดได้งดเลยนะครับถ้างดได้งดเลยนะครับหมอแมนก็จะงดเหมือนกันนะครับปกติก็ไม่ค่อยดื่มนะบางทีแบบ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย2 เดือนครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง นะแต่ก็เนี่ยถ้าช่วงที่เจอคราดเนี่ย ก็จะงดเลย นะครับ <laughs> งดไว้ดีกว่านะไม่ใช่ของจำเป็นเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เรื่องคู่ของคนรักอาจจะมีปากเสียงกันบ้างอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจการสื่อสารสื่อความที่ไม่ลงรอยกันนะครับก็ใช้สติให้มากๆใช้ปัญญาใช้ ความนิ่งนะครับ ต้องเยือกเย็นนิดนึงนะครับถึงจะผ่านไปได้เนาะ นี่คือแบบภาพรวมเลยนะ ส่วนเรื่องการงานนะครับราศีกันเนี่ยก็กระทบนิดนึงนะครับเพราะว่า ในช่วงอันนี้ไม่ใช่จากคราดนะกระทบหมายถึงว่าจากดาวนะครับ ในทั้งในช่วงต้นเดือนและ กลางเดือนและปลายเดือนนะครับต้นเดือนเนี่ยโอ้โหการงานเนี่ยไปตกอริเนาะมันก็มีอะไรที่ ต้องแบบ แก้ไขเป็นอุปสรรคในงาน เป็นอะไรที่มันต้องแบบว่า ปัญหาอะไรบางอย่างที่เราต้องเคลียร์ต้องแก้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆต้องเคลียร์ต้องแก้ไขนะครับ พอผ่านวันที่11ไปเนี่ยดาวพุธดาวการงานเนี่ยเล็งลัคนาราศีแล้ว นะครับ ซึ่งเป็นปักเกษตรด้วยนะครับ ก็ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วเจอกับราหูด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็ มีนะครับยังมีอยู่นะครับหรือจะมีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาทำให้เราต้องแก้ไขนะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรไม่ดีก็ต้องแก้ไขต้องตัดทิ้งไปนะครับอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็นเนื้อร้ายต้องตัดทิ้งไปนะครับ วิธีการนะครับ ที่ใช้แก้ปัญหาเนี่ย อาจจะใช้วิธีการเดิมๆไม่ได้อาจจะใช้วิธีการที่แบบตรงไปตรงมาทื่อๆดื้อๆเนี่ยไม่ได้ อาจต้องมีการซิกแซกพลิกแพลงนะครับ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางต้องใช้วิธีการที่แบบว่าแยบยลมีเล่ห์กลอุบายกันหน่อย นะครับคือการใช้ชีวิตเนี่ย <laughs> คือคนฟังอย่างนี้จะมองว่าเฮ้ยโหนี่มันเท่ากับสอนให้คนแบบมีเล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรเงี้ยต้องบอกว่าการใช้ชีวิตจริงๆในโลกเนี่ยมัน ถ้าเราพูดกันแบบไม่โลกสวย นะครับการใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันต้องมีเขาเรียกว่าลูกล่อลูกชนนะครับต้องมีลูกล่อลูกชนบางทีใช้ชีวิตแบบตรงไปตรงมาเถนตรงนะเป็นไม้บรรทัดบางทีอยู่ไม่ได้ นะครับอยู่ไม่ได้นะเอาตัวไม่รอด นะต้องว่าตามตรงบางทีต้องทำตัวให้ไหวเอนเหมือนต้นไผ่ นะครับรู้จักเอนตามลมบ้างนะครับนะต้องเป็นปลาที่ว่ายตามน้ำบ้างนะนี่คือทักษะหนึ่งนะครับในทักษะของการดำรงชีวิตนะไม่ใช่บอกให้คุณเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือว่า เป็นคนเลวคนชั่วหรือไปเอาเปรียบใครไม่ใช่นะ แต่ว่าคนเราเนี่ยนะครับ น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลานะคนที่ใสเกินไปหรือว่าคนที่แบบ ซื่อเกินไปดีเกินไปบางทีก็จริงใจเกินไปก็ไร้เพื่อนนึกออกปะ มันก็ต้องมีลูกล่อลูกชนกันบ้าง นะต้องมีในเรื่องของการซิกแซกพลิกแพลงในชีวิตกันบ้าง ราศีกันทำได้ และคุณจะต้องทำด้วย <laughs> นะครับในช่วงที่ดาวพุธเนี่ยย้ายมาเล็งดวงชะตาวันที่11เมษายนนะครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ยจะอยู่ ไปถึงวันที่1พฤษภาคมนะครับก็จะตีสักประมาณสัก20วัน22วันอะไรประมาณเนี้ย นะครับ22วันโดยประมาณ นะครับ ก็ไม่นานนะครับ แก้ปัญหากันหน่อยนะครับ รับฝีมือกันหน่อยแล้วกันนะราศีกันนะครับ คราวนี้ในเรื่องการเงินเนี่ยนะ เป็น หนึ่งเรื่องแล้วกันที่มันยังยิ้มได้อะ <laughs> เพราะราศีกันเนี่ยถึงแม้ว่าการงานคุณจะมีปัญหาหรือว่า ใน สภาวะชีวิต ภาพรวม คุณจะมีปัญหามีเรื่องให้ต้องแก้ แต่การเงินดี นะครับดาวการเงินคุณยังเป็นมหาอุดคือสูงส่งนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับ สถานะทางสังคมความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ยังมีให้คุณอย่างเต็มที่นะครับเรื่องเงินเงินทองทองคุณยังเป็นคนที่หาสตางค์ได้หาเงินได้หาเงินเก่ง ราศีกันในเดือนนี้หาเงินเก่งมากๆนะครับแล้วคุณจะหาเงินเก่งอย่างนี้นะครับไม่ใช่แค่เดือนเมษายนนะ2เดือนเลยนะครับก็คือเมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่คนหาเงินเก่งแบบมากๆนะครับ หยิบจับอะไรเนี่ยนะ ตอนแรกๆอาจจะมีปัญหา แต่ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ออกมาเนี่ย คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น นะครับเป็นเรื่องที่แบบหลายราศีอาจจะต้องอิจฉานะอาจจะต้องอิจฉาราศีกันนะครับดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเนี่ยเป็นมหาอุดนะและเล็งดวงชะตาราศีด้วยนะครับคุณจะรู้สึกว่าอะไรก็แบบเฮ้ยจุดนั้นจุดนี้คุณจะรุ่มร้อนว่าอยากจะหาเงิน อยากจะหาเงินอยากจะทำยังไงมีวิธีการยังไงที่จะแก้ปัญหาหรือว่าทำให้แบบ ถ้าทำธุรกิจเนี่ยทำยังไงที่จะแบบให้เกิดผลลัพธ์ที่มากที่สุด ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นการไปเอาเปรียบใครหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นการใช้ลูกล่อลูกชนนะการใช้เทคนิคอะไรบางอย่างนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับพอมาดูเรื่องของการเงินเห็นไหมการเงินมัน support กันเลยนะครับก็คือเงินไม่ตกเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเงินจากการ แสวงหานะครับรายได้นะลาภผลอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงจริงเรื่องโชคลาภด้วยก็ถือว่ามีลุ้นนะฮะมีความได้เปรียบราศีอื่นๆอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการเงินนะครับโหการเงินการลงทุนค่อนข้างดีนะแต่การลงทุนเนี่ยขอให้ทำด้วยตัวเองนะถ้าจะให้ดีก็คืออย่าไปมีหุ้นส่วน <laughs> จะดีที่สุดนะทำด้วยตัวเองดีกว่านะครับว่าดาวหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณลงทุนด้วยตัวเองนะจะดีกว่านะครับ ดีครับการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ดีเลยใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องคู่ครองคนรักนะครับอย่างที่บอกไปว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณก็โดนคราดนะครับโดนสุริยคราด <laughs> ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยยังพอที่จะพูดคุยกันได้นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาคือดาวคู่ครองเนาะบางทีคู่ของคุณนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของความเข้าใจผิดนะครับหรือว่าการ รื้อฟื้นในเรื่องราวปัญหาหรืออะไรที่มัน กระทบกระทั่งกันเนี่ยนะมาพูดคุยกันคุณก็ มีหน้าที่ต้องอธิบายนะครับแล้วก็พูดคุยกันด้วยสตินะครับใช้ปัญญานำทางนะครับ2นะครับ คู่ครองคุณอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายนะครับหรือบาดเจ็บอะไรบางอย่างนะครับเจ็บป่วยไม่สบายหรือบาดเจ็บอะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะครับประมาณสัก7วันแรกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ เป็นการบอกกันไว้นะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายหรือรุนแรงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีเกิดขึ้นนะครับก็ใช้สติเนาะในการดำเนินชีวิตนะถ้าเจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาลไปหายามาทานนะครับอะไรที่มันจะป้องกันได้ป้องกันไว้ก่อนนะพยายามอย่าให้แฟนทำอะไรที่แบบสุ่มเสี่ยง เพียงคนเดียวนะครับก็ค่อยๆช่วยเหลือกันไป นะฮะเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับอาจจะมีการพูดอะไรที่ไม่เข้าใจกันบ้าง อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือการสื่อความที่บิดเบือนบ้างก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปถ้าพูดผิดเราก็แค่พูดใหม่อธิบายให้เข้าใจให้กระจ่างนะครับเมื่อมีความเข้าใจมีความกระจ่างแล้วปัญหาก็ ถูกแก้นะครับมันก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะฮะ ในช่วงต้นเดือนนะครับนะก็ อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องแก้ปัญหาอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้ นะครับในช่วงกลางเดือนและปลายเดือนนะครับก็ให้ระมัดระวัง ในการตัดสินใจนิดนึง ราศีกันอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบไปตัดสินใจผิดหรือว่าไปวางแผนอะไรผิดพลาดนะครับอาจจะเกี่ยวเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ตามแต่ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับถ้าเกิดหาอะไรที่ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจให้หาที่ปรึกษานะครับคุณจะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะครับแต่ถ้าคุณไม่คิดจะหาใครปรึกษาเลยมันมีโอกาสที่เราจะตัดสินใจผิดพลาด นะครับ แล้วก็ต่อมา เรื่องความรักก็ไปแล้วนะครับเรื่องของสุขภาพและโชคลาภนะครับก็ สุขภาพราศีกัน สุขภาพราศีกันก็ระมัดระวังในเรื่องของช่องคอนะครับในเรื่องกล่องเสียงนะครับเรื่องหูนะปากช่องปากช่องคอกล่องเสียงพวกนี้นะครับบางทีระวังเป็นหวัดนะเจ็บคอคออักเสบบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหหมอแมนนี่ก็เริ่มแล้วนะเห็นไหมอัดคลิปเยอะก็คอแหบแห้ง <laughs> คออักเสบแล้วนะครับแล้วก็ระบบการได้ยินอะไรพวกนี้นะครับระวังสุขภาพเรื่องนี้หน่อยแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็เรื่องของ สุราของมึนเมานะครับที่ต้องระวังถ้างดได้งดเลยนะครับสุราของมึนเมานะถ้างดได้งดเลยนะครับถ้าเกิดถ้างดไม่ได้จริงๆก็ลด ละนะให้มันน้อยลงนะครับนะประมาณนี้แล้วก็อย่านอนดึกนะครับการนอนดึกจะทำให้ คุณมีผลกระทบต่อสุขภาพนะในเรื่องของความดันในเรื่องของลมในกระเพาะอะไรพวกนี้เยอะเลยเป็นพิเศษเลยนะครับส่วนเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยเดี๋ยวค่อย ไล่ดูกันเนาะใน แต่ละงวดนะครับ1กับ16เนี่ยว่าเป็นยังไง โดยภาพรวมแล้วโชคลาภเนี่ยต้องว่ากันไปงวดต่องวดเลยสำหรับราศีกัน นะครับ แต่ว่าดูดวงแล้วเนี่ย มัน 50-50 อ่ะ มัน 50-50 มันไม่ได้เด่นไปทางที่ว่าต้องมีแน่นอนหรือว่าจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นลักษณะ 50-50 นะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันในคลิปที่ทำแยก โชคลาภโดยเฉพาะดีกว่าตรงนั้นจะได้มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ นี่คือดวงชะตาราศีกันในเดือนเมษายน 68 ครับขอให้โชคดีและมีความสุขครับ